นอกจากคดีของทนายตั้มที่สังคมให้ความสนใจ วันนี้ขอเปิดประเด็นใหม่อีกหนึ่งคดีค่ะคุณผู้ชม เรื่องราวของคดีที่กำลังจะเปิดประเด็นใหม่นี้นำโดยกันจอมพลัง เป็นประเด็นที่เราได้ยินเรื่องราวลักษณะนี้มาบ่อยครั้งแล้ว
ครับ
และมันมักจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในสังคม กับกรณีที่มีการข่มขู่การแบล็กเมลหรือว่าการอนาจาร
ครับ
เรื่องนี้น่าเศร้าค่ะว่าถ้าไม่เดินหน้าต่ออาจจะเป็นปัญหาสังคมต่อไปในอนาคต เพราะคนที่เขาถูกกระทำเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกเกิดความซึมเศร้าแล้วนะห่อเหี่ยว ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม อายุประมาณ 18 ปี เธอถูกทำร้ายร่างกายจากกลุ่มของเพื่อนเธอเองนะ ไม่พอนะ เธอยังถูกถ่ายภาพในขณะที่เธอโป๊เปลือยเอาไปแบล็กเมลด้วยค่ะ
ครับแล้วทำให้ไม่กล้าที่จะมาดำเนินคดีใดๆแต่สุดท้ายทนไม่ไหวก็มาร้องกับเพจของกันจอมพลัง
กันจอมพลังก็เลยนำเธอค่ะ แล้วก็ครอบครัวของเธอไปพบกับตำรวจสน.บางมด ก็ไปเจอกับทางท่านผู้กำกับการสน.บางมดนะคะ ท่านพันตำรวจเอกสนชัยภูลผล กันจอมพลังเล่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าพ่อแม่ของผู้เสียหายเนี่ย เขาเป็นหญิงอายุ 18 ปีใช่ไหมคะ เขาถูกเพื่อน หลอกไปลุมทำร้ายร่างกายและอนาจารพ่อแม่ก็เล่าบอกว่าก็ไปถามลูกแหละว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ลูกก็บอกว่าถูกบังคับให้ถอดเสื้อถอดกางเกง แล้วก็ให้ผู้ชายยืนดู ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เพื่อเอามาใช้แบล็กเมล และก็ยังข่มขู่ด้วยว่าหากลูกสาวหรือว่าผู้เสียหายเนี่ย ไปเล่าเรื่องนี้กับใคร หรือไปแจ้งความ เดี๋ยวจะนำคลิปไปส่งต่อ แล้วจะไปโพสต์ลงโซเชียลด้วย ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ ครอบครัวของน้องเนี่ยไปรู้ตอนไหนรู้ไหมคะไปรู้ตอนที่เห็นหน้าตาของน้องตอนที่กลับมาบ้าน หน้าตาฟกช้ำเลยค่ะ ร่างกายก็ฟกช้ำ ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น น้องก็เลยเล่าบอกว่าเกิดทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น ที่สุดครอบครัวก็เลยพาไปแจ้งความที่สน.บางมด แต่พอหลังจากแจ้งความเนี่ยค่ะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม พอแจ้งความไปแล้ว กลุ่มผู้ก่อเหตุมาท้าทายข่มขู่ในโซเชียลเลยนะ เอารูปที่เป็นรูปปืนนะคะส่งมาในแอปพลิเคชัน LINE บอกว่าไม่กลัวใช่ไหม เห็นไหมนี่อะไรนี่ปืนนะ แล้วก็พูดได้ว่าพวกเขาอ่ะไม่กลัวที่จะต้องถูกเข้าคุกหรอก จากนั้นกลุ่มนี้ทำยังไงต่อรู้ไหมคะ นอกจากส่งภาพปืนตรงนี้มาให้แล้ว ยังนำภาพของน้องอะค่ะที่ถ่ายแบล็กเมย์เอาไว้ไปลงในสื่อโซเชียลแล้วก็แชร์ต่อๆกันด้วย นี่จึงทำให้สภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายของน้องเขาย่ำแย่ และน้องเขาต้องตัดสินใจลาออกจากโรงเรียน ครอบครัวเลยต้องพาน้องมาที่สน.บางมด แล้วขอให้คุณกันจอมพลังช่วยหน่อยเถอะ ช่วยเร่งรัดคดีนี้กับทางตำรวจหน่อยค่ะ
คือผู้เสียหายหญิงสาวอายุ 18 เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ 7 ตุลาเนี่ย ตนเองได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนสนิทจากนั้นเนี่ยเพื่อนที่วิไลชื่อไอซ์และเบนซ์เนี่ย ก็เรียนอยู่ที่เดียวกันเนี่ยก็ทักมาชวนไปงานวันเกิดแล้วก็ขี่รถมารับ ตนก็ขอให้เพื่อนสนิทไปด้วย ซึ่งไอซ์ก็บอกว่าซ้อนจักรยานยนต์เนี่ยไปกัน 4 คน โดยไอซ์ออกอุบายว่าขอแวะเอาของที่บ้านเพื่อน จึงขี่รถไปจอดแถววัดย่านพระราม2ซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ป่ารกร้างพอตนก้าวเข้าไปในด้านในโพรงหญ้า ตนก็เห็นคนยืนรออยู่ทั้ง 10 คนเปิดไฟฉายจากมือถือ และเห็นว่าตรงนั้นมีเพื่อนวิทยาลัยเดียวกันเนี่ย4 คนมีผู้ชาย 5 คนนะฮะและก็มีอดีตเพื่อนชื่อน้ำมนต์ซึ่งออกจากวิทยาลัยไปแล้วอยู่ด้วย ซึ่งน้ำมนต์เนี่ยเคยมีปัญหากับตนมาก่อน เนื่องจากแฟนของน้ำมนต์เนี่ยเคยมาชอบตนเอง แต่ตนเองเนี่ยไม่คุยด้วยจึงเกิดการเข้าใจผิด
เรื่องราวมันก็เป็นต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ โดยที่ น้ำมนต์เนี่ยค่ะเขาสั่งให้ผู้เสียหายที่เป็นสาวอายุ 18 ปีคนนี้นั่งลงกับพื้น แล้วน้ำมนต์ก็ยึดโทรศัพท์มือถือ และกระชากหัวผู้เสียหายลงมือทำร้ายร่างกาย วิธีการลงมือทำร้ายร่างกายคือทำยังไงรู้ไหมคะ เตะเสยหน้าเลยค่ะ ผู้เสียหายเนี่ยลงไปกองกับพื้น แล้วยังมีการกระทืบซ้ำไปอีกหลายครั้ง ผู้เสียหายเขาก็ร้องขอชีวิตค่ะ แล้วพอจากนั้นเองมันเกือบจะเป็นจุดที่รุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำแต่มีคนมาห้ามไว้ก่อน จุดที่รุนแรงเพิ่มขึ้นก็คือน้ำมนต์เดินไปหยิบแกลลอนออกมาค่ะ มันคล้ายๆกับแกลลอนน้ำมันเลย เหมือนจะเอามาราดตัว แต่จังหวะนั้นเพื่อนสนิทคนหนึ่งเข้ามาห้ามไว้ก่อน และเพื่อนสนิทคนนั้นนะพอห้ามปุ๊บเป็นยังไงรู้ไหมคะ โดนตบค่ะ โดนทำร้ายร่างกาย เรื่องนี้น้องเขาก็เล่าให้ฟัง แล้วเขาบอกว่าสุดท้ายเขาโดนบังคับให้ถอดเสื้อผ้า ร้องขอยังไงน้ำมนต์ก็ไม่ยอม ฝ่ายผู้ก่อเหตุก็ถ่ายคลิปเอาไว้ จึงทำให้เขาเกิดความอับอายอย่างมาก เพราะว่านอกจากจะต้องถูกอนาจารแล้วอะร่างกายก็ถูกทำร้ายด้วยค่ะ
และที่สำคัญนะข่มขู่เลยบอกว่าห้ามแจ้งตำรวจ บอกเลยไม่กลัวตำรวจ หากไปแจ้งความจะปล่อยคลิปอนาจารของน้อง และก็ยังขโมยเงินและก็รองเท้าแบรนด์เนมเนี่ยของผู้เสียหายไปด้วย จากนั้นก็ทิ้งผู้เสียชีวิตและเพื่อนเนี่ยเอาไว้ตรงจุดนั้นนะครับอ่ะมีเสียงของผู้เสียหายและคุณกันจอมพลังเนี่ยพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขานึกว่าหนูแบบไปตบไปตีกับคนอื่นเขามาหนูก็เลยบอกว่าไม่แม่หนูโดนกระทืบมาแม่เขาก็ตกใจเขาก็เลยบอกว่าให้หนูทำไมหนูไม่บอกแม่หนูหนูบอกหนูไม่กล้าบอกแม่หนูหนูกลัวแม่หนูแบบเขาจะเสียใจมากๆว่าทำไมหนูโดนอะไรแบบนี้ จนวันที่9อะค่ะ เหมือนหนูรุ่นพี่หนูรู้เรื่องเพราะว่า ผู้ก่อเหตุเขาเอารูปหนูไปลง แล้วพี่หนูเห็นเขาเลยทักมาถามหนู หนูก็เลยตอนแรกก็ไม่กล้าบอกค่ะจนหลังๆหนูยอมกล้าบอกเขาเลยบอกให้หนูบอกแม่หนูแล้ว ให้มาแจ้งความ พอหลังจากนั้นแม่หนูรู้แม่หนูเลยพามาแจ้งความวันที่9ค่ะเพราะ2 วันแรกหนูไม่กล้าบอกหนูอยู่แต่บนห้องกับน้อง
น้องเล่าถึงเรื่องของแกลลอนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับที่ตอนที่เราโดนทำร้ายอ่ะแล้วมันมีแกลลอนอยู่ข้าง
อืม อืมแกลลอนคืออะไรลูก
พอ หนูนั่งลงแล้วบอกให้น้องหนูหลบอะค่ะ เขาก็ จิกหัวหนูลงไปกับพื้นแล้วเขาก็เตะเข้าที่หน้าหนู
อืม
แล้วก็เตะหนูอะค่ะหนูก็ไม่รู้ตอนนั้นเพราะว่าหนูโดนจนหนูแบบ หนูมองอะไรไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรเลยพอหนูโดนเสร็จปุ๊บ มันก็เดินไปหยิบ แกลลอนน้ำมันนะคะแต่ว่าเหมือนมันเป็นแกลลอนน้ำมันแต่ข้างในมันเป็นน้ำอะค่ะ
เฮ้ย
ครับ
แล้วน้องหนูคิดว่า
อืม
มันเป็นน้ำมัน น้องก็เลยเข้าไปห้ามว่าพี่พอเหอะแล้วน้องเขาเลยโดน กระทำไปด้วยค่ะ
อืมแล้วมันหยิบแกลลอนน้ำมันมาทำไมมันพูดไหมว่าเป็นน้ำมันมันจะเผามันจะอะไรพูดไหม
มันไม่ได้พูดค่ะแต่
แล้วมันหยิบมาเฉย
หยิบมาแต่ข้างในเป็นน้ำเพื่อมาราดหนู
อ๋อมาราดมาราดด้วย
ราด หนู
ระหว่างที่เราถูกกระทำเราร้องขอชีวิตเขาบ้างไหม
หนูบอกพอเหอะพี่หนูขอเหอะ เพราะ
อืม
มันก็ไม่ฟัง
อืม
ฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้เสียหายแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ได้ฟังนะคะก็รับทราบถึงความเจ็บปวดของตัวเธอแหละว่าเธอทั้งเรื่องของร่างกายก็ถูกทำร้ายด้วยเรื่องของจิตใจเธอก็ถูกทำร้ายด้วยนะคะ
เพื่อนที่ไปด้วยก็โดน แล้วก็ถูกทิ้งไว้ทั้งคู่
ค่ะ
แล้วก็พอมา แจ้งความเนี่ย ก็ต้องมีกระบวนการ คือตำรวจเนี่ยเนื่องจากว่าต้องใช้ระบบสหวิชาชีพ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าคนที่ก่อเหตุค่ะก็ไปพบว่ามีทั้งเด็กและเยาวชนด้วยทางสน.บางมดก็บอกว่าเรื่องราวทั้งหมดตอนนี้สอบปากคำเบื้องต้นกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะคดีนี้มันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนค่ะพอผู้เสียหายเองรวมไปถึงผู้ที่ก่อเหตุมีเด็กมีในส่วนของเยาวชนก็แน่นอนมันต้องไปดูเรื่องของกฎหมายที่เป็นการคุ้มครองเด็ก อันนี้พอตรวจสอบร่างกายของทั้งคนที่ก่อเหตุแล้วก็ของผู้เสียหายเรียบร้อยแล้วก็เดินหน้าตามกระบวนการกฎหมายกันต่อไปได้ค่ะ
คือตอนนี้ตำรวจเนี่ยสามารถระบุตัวตนผู้ก่อเหตุได้หมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็คือจะโดน 3 ข้อหา คือร่วมกันทำร้ายร่างกาย ลิดรอนสิทธิเสรีภาพ แล้วก็เรื่องพรบคอมด้วยฮะ
เรื่องราวของการดำเนินคดีนี้เดี๋ยวก็คงจะดูกันยาวๆต่อไปนะเชื่อว่าคุณกันจอมพลังเองก็คงจะทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าทางครอบครัวขอร้องกันแล้วนะคะ